กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายนะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต่ายก็มาเกี่ยวข้าวบ้านน้องนัดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง ตะเว็นกำลังตกพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายมาฮอดประมาณ 12 โมงพี่น้อง แล้วก็พากันมาเกี่ยวข้าว หากะขึ้นแต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ย กำลังสิกลับบ้านพี่น้อง มันค่ำๆ บรรยากาศยามแลงๆ อากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ เพิ่นย่างมาก่อนพี่น้อง พายกะต่าพะลุงพุงผัวอีก มาเห็นตาเป็นตาย้านแท้ โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาหาหวานใจเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เอาไปกล้องหน้า
ตอนนี้กำลังเมือพี่น้องกับหวานใจผู้
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย กำลังเมือจากเกี่ยวข้าวเนาะ
ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง
บ่ได้ว่าสิตกแล้วตกแล้ว
<laughs>
แต่ว่ายังบ่มืดคัก <laughs> ตอนนี้ป้ายังพู้นนำหลังค่ะ เพิ่นยังคาเขียนชื่อคลิปจังซี่แม่ สาลี
บ่าวต่ายมาฮอดมาถึงเลยเด้พี่น้องเอ้ย มาหาหวานใจคือเก่า เกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวข้าวคือเก่า และมื้ออื่นก็เกี่ยวข้าวคือเก่าเนาะ
แม่น จักหน่อย FC เพิ่นว่า โอ้ย บ่าวต่ายคือบ่เห็นไปหาเกี่ยวข้าว เพิ่นว่า
<laughs>
มาแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เฮาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศค่ำๆ แลงเลย เฮาก็สิเข้าเมือบ้าน
แม่น ฮู้สึกจังได๋ แบบว่ามานี่เป็นฮู้สึกจังได๋ แบบว่าแม่ได้เฮือนแล้วหั้นนะ แล้วก็มีบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วหั้นนะ
ก็อุ่นใจเด้พี่น้องเอ้ย
แบบว่า
ก็เพิ่นได้อยู่เฮือนอยู่ซานก็แบบว่ามีประตูแน่นหนาถาวรนะพี่น้อง แบบกลางค่ำกลางคืนก็
จับดีๆ กล้อง
ก็แบบเพิ่นได้ประตูประต่างก็คือว่าแน่นหนาถาวรพี่น้องเอ้ย ยามนอนยามหยังก็อัดประต่างประตูก็คือว่าอุ่นใจพี่น้องเอ้ย บ่หายเป็นห่วง
โอ้ บ่หายห่วง
หายห่วง <laughs> หายห่วงพี่น้องเอ้ย
แล้วก็หายห่วงเนาะ
แม่น ตะกี้เฮามาหัว โอ้ย จักสิอยู่แนวใด คันว่าฟ้าลมฝนตกก็เฮ้เป็นห่วงพี่น้องเอ้ย
เออ แบบเพิ่นก็เห็นว่าเพิ่นมา แต่ใจเพิ่นก็อยู่กับแม่เพิ่นนำได้ บ่แม่นว่าอยู่แต่กับน้องนัดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮือนก็อยู่แต่ในตูบหั้นเนาะ
แม่น
บัดนี้ได้ขึ้นอยู่แบบว่า โอ้ย มีประต่างประตูแล้วล็อกกึบกับนอนสบาย กลางค่ำกลางคืนก็ผู้ใดมาเอิ้นก็บ่ค้านแล้วเว้ย ค่ำนะ
แม่น บ่าวต่ายก็บอกเพิ่นอยู่ อัน คันมีหยังก็บ่ให้เปิดประตูยามกลางค่ำกลางคืนพี่น้องเอ้ย
แม่นนั่นแหละบอกเราอยู่บ่
นอกจากว่า จำเป็นอีหลีอีหลอพี่น้อง เฮาก็บ่เทิงบ่มีหยังมีค่าพอพิเลิกดอกพี่น้องแต่ว่าย้านพี่น้องเอ้ย
แต่ก็ย้าน เทื่อแบบว่าเขาเห็นเฮาเฮ็ดเฮือนใหม่อิหยังหั้นน่ะ
แม่น
อันเนาะคุมื้อนี่เนาะ
คนเฮาก็คิดบ่คือกัน
แบบว่า 100 200เขาก็เอาถ้าข้าวปุ้นข้าวจี่หั้นน่ะ
แม่นแหละ
แม่นเฮาก็คิดไว้ก่อนหั้นแหละชีวิตของเฮาหั้นเนาะ ก็คิดย้านก็ดีแล้วที่บอกเราไว้นะ
แม่น ก็บอกเพิ่นอยู่
อืม
เป็นห่วงคือว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ยังห่วงอยู่แต่ว่าก็ บ่เท่าตะกี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ตะกี้หั้นโอ้ยฟ้าลมฝนตกก็ คิดนำแหล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าถ่ายเอากันสิตายไปยังไงถ่ายเอาหน้าแน่
<laughs> หากมาฮอดเดินพี่น้องเอ้ย
อันปีนี้ก็ขอภาวนาบ่ให้น้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าน้ำท่วมนี่ก็ เป็นห่วงตู้เย็นใหม่
<laughs>
บ่
ห่วงเบิดซุสิ่งซุอย่างพี่น้องเอ้ย
เป็นได้ตู้เย็นใหม่นะหายน้ำหายในเขาไว้แล้วบ่หรือว่าแนวใด
แม่นเอาใส่เฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดเอาบักโมไปใส่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอาบักโมไปใส่พี่น้องเอ้ย
เอาแตงโมใส่แล้ว
เพิ่นปาดเป็นเพียงเป็นเพียงเพิ่นก็เอา
หลังจากอันสุข่อยมาเพิ่นบ่ได้ว่าบ่โอ้ยดีใจจังซั่นจังซี่บ่ได้ว่าบ่
ไปใส่ โอ้ยเพิ่นว่า โอ้ยดีใจตู้เย็นก็ได้ตู้เย็นใหม่เพิ่นว่าโอ้ยจัก
<coughs> หือ
ดีใจจนบอกบ่ถูกเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเว้านำอยู่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย จักสิดีใจอิหยังอีหยาเพิ่นว่าดีใจได้ขึ้นอยู่เรือนใหม่ก็ปานนั้นเพิ่นได้ตู้เย็นใหม่อีกโอ้ยเพิ่นว่า เพิ่นก็มาลูบอยู่เมื่อคืนนี่โอ้ย
ดีใจหลายเนาะ
แม่น
ก็คือว่าสนิปลายังบ่ขึ้นมามา
โอ้มาฮอดพี่ทางนี้ก็ครึบๆนะพี่น้องเอ้ย
คือโอ้ยครึมๆแบบว่าครึมลงเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ก็ยืนรอสนี่ก่อน แบบว่า โอ้อันพอน้องบิวน่ะยังโอ้ยมาพี่ทางนี้มันแจ้งกว่า
โอ้ทางนี้สิแจ้งกว่าเนาะ
<laughs> แม่นๆๆแบบนี้แหละ โอ้แบบว่าพอน้องบิวน่ะเพิ่นไปเกี่ยวเขาบ่หรือว่าแนวใด
แม่นเพิ่นไปเกี่ยวข้าวช่วยหมู่ของเพิ่น ว่าแต่กี้เพิ่นไปไถไปอันน่ะช่วยเขาเด้ แล้วเขาเจ้าแล้วมาเอิ้นเพิ่นไปเกี่ยวนำว่ายามเกี่ยว
อ๋อ
เพิ่นก็เลยบ่เห็นเพิ่นอยู่ในคลิปนั่นแหละพี่น้อง
เกี่ยว ถ้าเกี่ยวก็เขาเจ้าก็สิปั่นข้าวปั่นน้ำให้ได้เนาะ
ปันให้อยู่
ก็ดีแล้วซอยได้แบบว่า ผู้ละยายก็ได้3ซอบแม่นบ่
แม่นช่วยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยพี่น้องเอ้ย
น้องเผือกจักหน่อยพอน้องบิวก็ได้อีก บ่าวต่ายก็ได้เมื่ออีก
อืม
ก็ได้กินเบิดแลงแหล้วเนาะพี่น้อง คันว่าบ่กุ้มแลงก็ได้ซื้อเล็กน้อยเนาะ
อืม
ก็ยังดีเด้ดีกว่าบ่ มีเลยหั้นเด้
คันบ่าวต่ายหาเงินได้ก็ได้ฮอดลูกไผ่พี่น้องเอ้ย <laughs>
<laughs> อันนี้คือว่าหมั้นไว้แล้วบ่นี่
<laughs> อันนั้นของขวัญแม่
เออบ่แม่นหมั้นเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้แม่เอาให้ แต่คันสิเป็นแบบว่า ตีถึงราคาเนาะถึงสิบ่แพงแต่มีคุณค่าทางจิตใจคือพี่น้องว่าแหละ เฮาบ่ได้ว่าแนวใดเนาะส่ำนี้เฮาก็ภูมิใจหลายพี่น้องเอ้ยแล้วก็ดีใจหลายเนาะเฮาบ่เคยได้จักเทื่อ บ่เคยได้จักเทื่อเนาะ
น้ำพักน้ำแฮงเพิ่นเองเด้น่ะ
แม่น
เพิ่นตั้งใจอยากให้
คือสิอยากให้แต่เฮิงแหละคือว่าคือสิซื้อแต่เฮิงเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าขนาดบ่าวต่ายยังบ่ฮู้เลยเนาะ
เพิ่นซื้อแต่เหิงเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่บ่าวต่ายยังบ่ฮู้เลย
แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้
เจ้าได้บ่ซะ ได้แต่น้องนัดผู้เดียวเด้อพี่น้อง <laughs> ดีใจเด้ เบิ่งยามใดก็ยังยิ้มอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า
งามอยู่
งาม งามแล้วก็มักพอดีกับมือเลยขนาดว่ามือเฮาน้อยๆ
พอดีเหมาะเลยกับมือพี่น้อง
เฮาเคยอยากซื้อเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยอยู่ในบ้านเฮาเองนี่แหละในเมืองนี่แหละ ไปแหละไปซบเบิ่งตัวใดก็มีแต่ใหญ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 ่บ่มีพอดีมือจักอัน แต่เพิ่นซื้อมานี่พอดีมือเลยพี่น้องเอ้ยพอดีแบบบ่หัดไปแล้วก็บ่เลิงไปแบบพอดี <laughs> เลือกได้ดีอหลีแล้วก็ลายก็งามอีก มักสุดใจพี่น้องเอ้ยถูกใจดิยังสิบ่ถูกใจ
แสดงว่าถูกใจเด้นี่
<laughs> ถูกใจหลายเลยแหละ
ยิ้มใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ยิ้มแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ยังดีใจอยู่เด้นี่นะ
บ่าวต่ายก็ดีใจคือกันพี่น้องเอ้ย ที่เฒ่าแม่มีของขวัญให้ แล้วเพิ่นก็ฮักแพงคือว่าแหละเพิ่นก็แพง เพิ่นบ่สู้บ่ค่อยมีลูกผู้หญิงเพิ่นก็เลยแพงพี่น้องเอ้ย ว่าเบิดทุกอย่างหยังก็มีแต่ ว่าง่ายๆว่าเพิ่นมีแต่อยู่กับลูกผู้ชายแต่ละคนแต่ละคนเอื้อยก็เพิ่นบ่อยู่ อิหยังก็มีแต่บ่าวต่ายกับอ้ายนี่แหละเฮ็ด
เล็บ มีคนถามเข้ามาว่า เห็นบ่าวต่ายอันสมมาพ่อนะ แต่ก่อนนะเพิ่นอยู่ไส
โอ้ ตะกี้นะเพิ่นก็อยู่กับครอบครัวเฮานี่แหละพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สร้างครอบครัวใหม่
แม่นตั้งแต่ตายยังน้อยเลยเนาะ
แม่นตั้งแต่เฮาอายุ6 ปี
ถือดีๆกล้องนะ จับขึ้นมาเออให้มันเห็นหน้าตัวเองมืดเลยเด้พี่น้อง มืดเข้ามาแห้งเลย
มืดค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> มืดค่ำเข้ามาแห้งเลยตอนนี้
ตั้งแต่บ่าวต่ายอายุ6 ปี 7 ปีเลยพี่น้อง6 ปีกำลังสิเข้า7 ปีเพิ่นไปสร้างครอบครัวใหม่ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
กะอันนี้ก็บ่ต้องถามว่าเหตุผลเป็นหยังจั่งไปมีครอบครัวใหม่พี่น้อง ก็คือแบบไปกันบ่รอดหั้นแหละเนาะ ก็หลายๆ ครอบครัวก็แบบ
เพิ่นบ่เข้าใจกันพี่น้องเอ้ย
บ่แม่น แบบว่าหลายๆ ครอบครัวเพิ่นก็บ่แม่นแต่ว่ามีแต่ลาวเนาะ มันก็ทั่วๆ ไปหั้นแหละ บ่อึดบ่อยาก <laughs> อันนี้ก็คือแบบว่าพูดตั้งแต่ว่าเพิ่นไปสร้างครอบครัวใหม่นั่นแหละ แต่เหตุผลที่ว่าเป็นหยังต้องไปน่ะ อันนั้นพี่น้องคือสิเข้าใจดีเนาะ เพราะว่าบ่มีแต่คู่เพิ่นทั่วโลก <laughs> ผัวเดียวเมียเดียวนี่หายากพี่น้องเอ้ย น้องนัดก็อยากมีแบบนั้นแหละ แต่ว่าเลือก เลือก เลือกจนเฒ่านี่พี่น้อง ยังบ่ได้
โอ้ย จั่งซั่นบ่
เพราะว่า
ถ้ารักชาติให้ยืนตรงนะ ถ้าอยากรักมั่นคงให้ยืนข้างเรา โอ้ย
มีคำคมเข้ามาอีก โอ้ย เสียดายแต่ว่ามืดไปเนาะ มืด ลองเบิ่งดู มืด มืดพี่น้องเอ้ย
แฮงมืดพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเฮาหาก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว แล้วก็สนีป่า ตอนนี้ยังยืนรอสนีป่าเพิ่นย่างมานำหลัง ก็เลยพากันมาคุยกันก่อน เปิดกล้องขึ้นมา ตอนขึ้นมาคือว่ายังแจ้ง
ยังแจ้ง
คือมืดไวแต่ว่าแป๊บเดียว โอ้ย ยังบ่ได้ฮอด 10 นาทีซ้ำพี่น้อง ตะเว็นสิแบบสลัวเลยตอนนี้นะ
เริ่ม
สลัวคือในนี่แหละ
มืดเข้า มืดเข้า
เริ่มบ่เห็นฮอดสีเสื้อน้องนัดแล้ว กลายเป็นสีดำไปเลยนี่ ชะนีเอ้ย ถ่าจนว่ามืดจนว่าค่ำมาทอน ถ่าโดนเลยได้นี่ หน้าข่อยขาวๆ จนดำเลย <laughs> ย่องตัวเองพี่น้องเอ้ย
มืดแฮงพี่น้องเอ้ย
เอ้า
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
กล้องเจ้าคือเปลี่ยนสีแบบนี้
เอามันมืด
เปลี่ยนสี งุมมืดกันอัน เพราะว่าแต่เว็นกะคาแต่บุกเกี่ยวข้าว
ให้
เอาไว้โลด
จักหน่อยพี่น้องเขาจะว่าบ่เห็นว่าบ่าวต่ายมาหาน้องนัดแล้ว โอ้ย ว่าคือบ่ไปพุ่นว่ะ เอฟซีเพิ่นสิถามหาพี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย
กล้องบ่าวต่ายคือเป็นแบบนี้ เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วดำอีกแล้ว
ว้าว มันมืด
เห็นแต่แข้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ลาเพิ่นไปเลย เพราะว่าค่ำมืดแล้ว เฮาก็
ค่ำมืดลงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง สบายดี
พ้อกันคลิปต่อไป สบายดี